เอาแล้วครับผมกราบสวัสดีทุกท่านกันด้วยอีกรอบนะครับ วันนี้ก็อยู่กับผม อีกแล้ว แล้วก็ ลืม My RL craft อี พี ที่สองแล้วนะครับผม ตอนนี้ผมก็ย้ายบ้านใหม่มานะฮะ เพราะว่าตอนนั้นมันโดนมังกรตี แต่ว่าตอนนี้เราเจอตัวนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับ เอาไอ้นั่นก่อน นี่บ้านใหม่มี เป็นไง ผมปล้นเขามาอีกทีนึงนะ เดี๋ยวโซเกเซอร์อยู่ไหนวะ นี่เรามีของแบบจัดเป็นระเบียบมากขึ้น โซเกเซอร์ นี่ เดี๋ยวผมจะ summon นะ ตอนนี้ผมอัพ skill ไปเยอะมาก เพราะว่าผมเจอไอ้ Battle Tower อะ ผมขึ้นไปแล้ว แล้วผมก็ ตอนแรกผมไม่รู้เว้ยว่าแบบ ผมนึกว่าจะฟาร์มเวลกับมอนได้ แต่ว่าแบบสักพักนึงเดี๋ยวกรง spawn แม่งหาย ก็เลยคิดว่า อ๋อ รู้ละ เราทุบทำลายแล้วเราได้ของได้เวลด้วย ผมก็เลยแบบ นี่ อัพแบบหลายอย่างเลย แล้วก็มี skill ด้วยนะครับ นี่ ผมไปเล่นนอกรอบมาเนี่ย เก็บ โอเค โซเกเซอร์เราชาร์จอยู่ เราเอาไว้ในกล่องก่อนนะ นี่ แล้วก็ของใหม่เรานะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะไป Battle Tower เพื่อไปเปิดกล่องกัน แล้วก็นี่ผมฟาร์มหมาผมเพิ่มแล้ว แต่ตัวนี้ เอ้า ไปไหนแล้ววะ เดี๋ยววิ่งไปหน้าบ้านเดี๋ยวมันวาร์ปตามมา นี่ อ่ะ เราเพาะพันธุ์เพิ่มก่อน ผมต้องไปเก็บเนื้อซอมบี้นะ เพราะว่าแบบผมไปผจญภัยมาไง แล้วแบบไม่ได้ว่าอะไร หมาพวกนี้มันเจ็บ ผมก็เลยฮิวให้ นี่แล้วผมก็ไอ้พวกวัวหรือไก่อะไรพวกนี้นี่ผมแบบอันนี้เอามาเองนะ ไม่ได้ว่าอะไร ล่อมาจากข้างนอก แล้วก็ให้มันมาอยู่ข้างใน บ้านใหม่เรามี ไม่ได้ว่าอะไร แปลงผักด้วยนะครับ นี่ นี่ เป็นไง ได้เวล ได้เวลจากการทำฟาร์มได้ด้วยนะครับ ผมก็เลยค่อนข้างอิ่มแถวนี้ ผมก็เลยอยู่แถวนี้นี่แหละ แล้วก็เออใช่ มันไอเนี่ยมันคืออะไรนะ เอาชิบหายแล้วเข้าไงวะ นี่นี่นี่ผมได้ไอของแต่งเพิ่มด้วย อันนี้บวก armor เพิ่ม อันนี้บวก อ่า speed กับเวลากระโดดมันโดดสูงขึ้นนะครับ แถวนี้ก็ถามว่าอันตรายไหมก็อันตรายนะ แต่ว่าอันตรายน้อยกว่าไอ้มังกรตัวนั้นอะ มังกรตัวนั้นแม่งโคตรอันตรายเลย อะไรอะ ไข่ ใช่นะ ผม ผมจำได้ว่าไอ้ Rotten Egg อะ มันสามารถได้ไอ้ Velociraptor ปะ ไม่รู้ว่าสักตัวนึงอะ ถ้าเราปา เพราะฉะนั้นผมจะดองไว้เยอะๆก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตเพาะพันธุ์ไก่เพิ่มแป๊บนึงนะครับ นี่เป็นไง ของเราเยอะด้วย เนี่ย เราเติบโตแล้วเว้ย ตอนแรกเริ่มเริ่มต้นแม่งอาจจะแบบเริ่มยากหน่อยแต่พอเล่นสักพักนึงมันสนุกนะ ผมเล่นนอกรอบไปเป็นชั่วโมงเลยอะ กว่าจะแบบหาอะไรอย่างเงี้ยผจญภัยเก็บเวลอะไรพวกนี้ให้พร้อม นี่มีไก่อยู่ตรงนั้นด้วย แบ่งเหมือนจะแบ่งเป็นคู่เลยนะ อ้าวชิบหายละแล้วงี้ อ้าวตัวนั้นอยู่ตัวเดียวแกไม่มีคู่เหรอเพื่อนมีนี่ เออเห็นไหมไก่เราเข้าคู่พอดีเว้ย แต่ว่าเลี้ยงฟาร์มระบบเปิดอย่างนี้ที่แบบให้มันวิ่งเล่นหน้าบ้านคือยากหน่อยตรงที่ว่าเราต้องมานั่งเก็บของเองเว้ยมันแบบไม่ได้รวมเป็นที่เดียวเหมือนแบบฟาร์มที่มันอันนั้นอะเออ นี่ฮะกระโดดสูงปุ๊บเราไม่ต้องเปิดรั้วละเราเข้ามาได้เลย อ่าบ้านตรงนี้มันอยู่ห่างจากหมู่บ้านเก่า ไกลไหมวะไม่ไกลนะเดี๋ยวแป๊บนึงนะผมขอขึ้นก่อนนี่ เนี่ย Battle Tower ตรงนี้แล้วหมู่บ้านเก่าเราอยู่ตรงนู้นผมยังย้ายของไม่หมดเลยนะเอาจริงๆอ่าโอเค ผมไม่รู้ว่าอันไหนมันแรงกว่ากันอะ ลองกับไอ้หมึกพวกนี้แล้วกัน ระหว่าง ตีหก อันนี้สามโอเค โอเคครับ เราใช้ค้อนมาเยอะแล้วอะเราให้ค้อนพักบ้างดีกว่า อุ้ย นี่เป็นไงเดี๋ยวนี้ผมบวกมันชนะแล้วเว้ย แต่ว่านิ้มอยู่ไหนวะ ผมต้องหานิ้ม เออนี่ใช่ผมมีธนูด้วยนะตอนเนี้ย ผมเล่นธนูได้ละ เฮ้ยเราอยู่ใต้น้ำนี่หว่า แม่งเอ้ยลืมตัว ไอ้บนนี้ที่ผมไปสำรวจเมื่อวานนะ มันแบบ ไม่มีอะไรเลย นี่เราเติมน้ำก่อน ตุนตุนตุน เดี๋ยววันนี้เราจะขึ้นไป สำรวจ Battle Tower ตรงนี้เอา lockpick ไปลองเปิดดูว่าแบบมันจะมีอะไรไหม ผมใช้ lockpick ไม่เป็นนะ อะไรอะ Insomnia Insomnia อ่านว่าอะไรวะ Insomnia มั้งไม่รู้เหมือนกัน เป็นเป็นโรคนอนไม่หลับอ่ะเออ แต่เราไม่ต้องนอนอ่ะมันเช้าอยู่แล้วตอนเนี้ย อันนี้คืออะไรอ่ะปลาเหรอ นี่ ตีเลย ทำไมรู้สึกว่าค้อนมันแรงกว่าวะ แต่ว่ามันแบบเป็น legendary เลยนะผมไม่รู้อ่ะ เดี๋ยวเราลองไป test damage ถ้าข้างในมีมอน อุ้ยตกใจหมดไอ้พวกหมาหน่อย นี่นะผมนั่งเคลียร์กรง spawn ทุกชั้นเลยเพราะว่าตอนแรกมันมีกรง spawn เว้ยแล้วแบบ มอนมันเกิดอะแบบโอ้โห ผมตายตัวนี้หลายรอบอยู่กว่าจะขึ้นไปถึงชั้นบนสุด แต่ผมปกติชั้นบนสุดมันจะมีไอ้นั่นอะ โกเลมอะ แต่ผมไม่รู้ว่าทำไมของผมมันไม่มีโกเลมวะ เดี๋ยวก่อนนะ อยู่ตรงไหนวะ นี่ เรามา เอ้า กดยังไงนะ อ๋อ ดับเบิลยู นี่ เราได้ของมา เอาชิบหายแล้วของเต็ม แป๊บนึงนะครับ โอเค แล้วก็ ผมมีกระเป๋าเนี่ยนะตอนนี้ ค่อนข้างสะดวกสบาย ตัวอะไรวะน่ะ มันคงไม่ตีเราเนาะ ถ้ามันไม่ตีเราเราก็ไม่ตีมัน นั่นแหละ ถ้ามันไม่ตีเราเราก็ไม่ตีมัน แย่ละ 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 ถึงปะ ไม่ถึง เดี๋ยวเรา อุ้ย มี emerald ด้วยเหรอ ตัวนั้น emerald ปะ เราขุดได้ปะวะ โอเค เรามาถึงละ อ่า ที่ขุด นี่ไง เขามีเข็มทิศเอามาสามอันเลยเหรอ เอามาทำไมสามอันวะ โอ้ย เอ๊ะ จะขุดไอเอา อันนี้มาขุดดินทำไมวะ ตอนนี้เหมือนจะกลางคืนหรือเปล่า แต่ตอนนี้ตอนกลางคืนผมไม่กลัวแล้วเว้ย แต่ถ้าเลือดลด โอ้ย โอเค โอเค กลัวก็ได้ กลัวก็ได้ตอนเนี้ย กินน้ำก่อน แล้วก็อาหารอยู่ไหนวะ อาหาร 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 นี่ นี่เป็นไง โอ้ย อะไรอ่ะ เมื่อกี้ตัวบ้าอะไรวะน่ะ ชิบหายแล้ว ผมต้องนอนก่อน โอเค ผมมาถึงแล้วนะ ตอนนี้ ของเรามีตรงไหนบ้างวะ หมดแล้วใช่ไหม ไอ้รถนั่งทำไม ขึ้น น่าจะหมดแล้วแหละ เดี๋ยวผมจัดแป๊บนึงนะ อ่า ไว้ตรงนี้ ที่ขุดไว้ตรงนี้ นี่ โอเค หมด หมดก็บ้าแล้ว โอเค น่าจะหมดของจริงแล้ว แล้วตัวบ้านั้นหายไปไหนไม่รู้ด้วยนะ โอเค เราเดินทางกันต่อทางนั้น ผมลืมจริงๆนะเนี่ยว่าผมจะไปไหนวะตอนแรกอะ อุ้ย อยากขี่ม้า Saddle Craft ยังไงวะ เออ ไหนๆก็ไหนๆละ ดูเลย ปุ๊บ เปลี่ยนภาษา มันคราฟได้ปะ เฮ้ย คราฟได้ โอเค งั้นเราจะมีม้าใช้ละ ถ้าผมไม่ลืมคราฟอะนะ อ่า ผมไปบุกฝั่งโน้นดีกว่า ใช่ เรากลับไปสำรวจตรงโน้นกันดีกว่า แต่มันไกลอยู่เนี่ย ถ้าตายก็รู้เรื่อง อุ้ย หรือว่าเราลงถ้ำดีวะ เอ๊ะ ผมลงไปแล้วเหรอ มีไฟปักอย่างนี้ เราขออนุญาตเพิ่มประชากรหมาก่อนนะ มานี่เร็ว เอ้ย ติดด้วยเชืองซะด้วย โอเคนะ เดี๋ยวเราลงไปสำรวจข้างล่างกันดีกว่า ไม่คุ้มเสี่ยงเหมือนกันนะถ้าตาย อืม เจอ หมาหมู่ น่ากลัวว่ะ แม่ง RLcraft เป็นอะไรที่น่ากลัวมาก อืม มีตรงไหนให้เราสำรวจบ้างวะ อะไรดำๆไม่รู้ ยิง ยิงไม่ถึง แต่ผมเห็นพลังงานบางอย่างดำๆ นี่ไง เจอกูฟิลเดอะซันเข้าไป อุ้ย มาดิ มาดิ มันมาจริง เจอพลังหมาหมู่ ไม่ได้อะไรเลยเหรอ นึกว่าจะได้ของเยอะกว่านี้ แต่ว่ามันน่ากลัวมากอะ มันมืดอะ อยู่ในที่มืดนานๆมันก็ไม่ได้นะเกมเนี้ย เดี๋ยวผมขุดเหล็กกลับบ้านก่อน อืม ไป เราไปสำรวจทางนู้นกัน เอ้ย หานิ้มก่อน ต้องหานิ้มก่อน น่ะ ดูอะ แม่งน่ากลัวมากเลย แล้วแม่งบินไปบินมาอย่างเงี้ย เสียงอะไรวะ เดี๋ยวขอดู leaderboard แป๊บ เอ้ย ไม่ใช่ leaderboard อันนี้คือ เหมือนมันมีไอ้ โอ้ย ผมเคยใส่ไปได้แล้วรอบนึงนะ แต่ว่าผมไม่รู้เหมือนกันว่ามัน มันต้องทำยังไงมันถึงจะใส่ได้อะ เนี่ยผมอยากเสกนิมว่ะ เลือดแม่งสามสิบหก ไม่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  <laughs> ไม่น่าเหมาะเท่าไหร่ โอ้ แล้วไปสูงทำไมอะพี่ ไปงั้นเราไปสำรวจกันเลย แม่งน่ากลัวมากเลยตัวอะไรไม่รู้ เฮ้ย เราควร save ตรงนี้ เอ้า หายไปละ อ๋อ ใช่ เมื่อกี้ผมปลดตรงนี้ได้แล้วนะ ผมหาอะไรทำเล่น ผมไม่รู้ผมทำอะไรดี ผมลืมว่าผมจะทำอะไร แล้วก็ได้คอร์ปอเรชั่นกินแล้วมันจะ อ๋อ กลับบ้านเลยเหรอ เฮ้ย แล้วหมาก็ตามมาด้วย อุ้ย เจ๋งว่ะ ไหนๆก็ โอ้โห ร้อนมาก แย่ละ มันทำไงให้ไม่ร้อนอ่ะ ถอดชุดเหรอ ใช่ ถอดชุดทำให้เย็นขึ้นหน่อย โอเคนะ ตอนนี้ผมก็เก็บ เก็บ เก็บของเสร็จแล้ว แล้วเราก็ไปทำฟาร์มไก่เพิ่มกันนะฮะ หาไอ้ rotten egg ให้เยอะๆ มันโอกาสที่จะได้ rotten egg มันเยอะไหมวะ ผมไม่รู้อะ โซเกเซอร์ เก็บไข่ไว้ก่อน เอามาลองปลาเลยก็ได้นะ เดี๋ยวผมลองปลาเลย โห ร้อน ต้องขึ้นไปข้างบน อืม อยู่ไหนวะ นี่เมื่อกี้ นี่ไง เออ อีกสามรอบ เราจะได้ละ หรือเราฆ่าก็ได้นะ ฆ่าได้ห้าสิบ แต่ว่าเขาเป็นผู้มีพระคุณอะ ผมฆ่าผู้มีพระคุณไม่ได้ อุ้ย ออกด้วย เฮ้ย ติดเฉยเลย นั่ง นั่งอยู่นี่นะ อ่า คอก คอกคาไลท์ คอกคาไท อ่านว่ายังไงสักอย่างหนึ่งอะ เออ อ่ะ ฮัลโหลครับ อ่า ตอนนี้ไม่รู้ทุกคนได้ยินเสียงเกมหรือเปล่านะ เพราะว่าหูฟังผมมัน อะไรอะ ดาร์กลิง ตัวอะไรอะ เฮ้ย คือหูฟังผมมันแบตหมดนะ ผมไม่รู้ว่าทุกคนจะได้ยินเสียงหรือเปล่า แต่ตอนนี้ผมเล่นโดยที่ไม่ได้ใช้หูฟังครับ มีหอยทากด้วยเหรอ เฮ้ย อันนี้มีเวล อ๋อ ที่เมื่อกี้พอพันเมื่อกี้ เมื่อกี้ตัวอะไรอะ ดาร์กลิง มันอยู่ไหนอะ แล้วอยู่ใต้บ้านเหรอ เออ เอาจริงๆน้ำมันสามารถทำให้เป็นน้ำสะอาดได้นะ แต่ผมขี้เกียจ นั่นแหละครับ หุย นี่อยู่ตั้งนานผมเพิ่งเห็นนะเนี่ยว่าแถวนี้มีอะไรอย่างงี้ด้วย มีใคร drop rotten egg ไหมจ๊ะ ไม่มีเลยเหรอ อืม อ๋อ เป็นหมู่บ้านเก่าๆ อีกแล้ว ชิบหายแล้วพอเอาเข็มทิศมา โอเค แล้วผม ผมไม่เก็บไว้บ้านสักอันสองอันเผื่อมันหายหน่อยเหรอ อันนี้คืออะไรอ่ะ เชี่ย มีงี้ด้วยเหรอประตูนรกแบบ แม่งเจ๋งว่ะ นี่ไง ตีเลย เฮ้ย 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 ขอโทษ ขอโทษ ทำไมอากาศมันร้อนวะ หรือว่ามันเป็นไบโอมเหรอ อืม ปราสาทเก่าแก่ เข้าไปกูจะเจออะไรไหมเนี่ย เอาท็อตอยู่ไหนอะ เอาแย่ละ ตอนนี้เริ่มมืดค่ำแล้วนะครับทุกคน เดี๋ยวเราค่อยมาสำรวจพรุ่งนี้ปะ แบบ คืนนี้กลับไปนอนก่อน ข้างในนี้จะมีอะไรรอเราอยู่ ไม้เหรอ โอเค ขึ้นดิ อ๋อติด เป็นเหมือนซากอารยธรรมเก่าแก่ บ้านใครสักคนหนึ่ง ไป ถึงเวลายกเขาละ โจรมาแล้ว อุ้ยมีกล่อง แต่ว่า แต่ก่อนอื่นเราต้องไปหานิมก่อน นี่ อุ้ย เอ้า ทำไมมันเด้งกระสุนได้ด้วยเหรอ เออ นี่ไง เก็บ knowledge จะได้เอามาอัญเชิญ เราไม่เก็บนะดอกไม้ เหมือนจะได้โน knowledge ห้าสิบมั้งถ้าจำไม่ผิด เพราะว่าผมเคยฆ่าไปตัวหนึ่ง knowledge มันเลยขึ้นห้าสิบค้างไว้อย่างนั้น มา โจรมาละ เราไม่มีท็อต เราไปแบบมือเปล่า โอ้ย ติดอีกแล้ว ไอ้บ้าเอ้ย โอ้ย ในเตาเผามันมีของเก็บได้นะ ถ้าจำไม่ผิดอ่ะ มันเคยมีแบบ เก็บของไว้ในเตาเผาอยู่ ผมจำได้ แอะ มีแต่อะไรอย่างนี้นี่ ครับ ตามนั้นแหละ แม่ง ไม่ชอบเลยไอ้ lockpick เนี่ย มันทำแบบสูญเสียทรัพยากรไปเยอะมาก ไอ้เวรเอ้ย นี่ไง ปีน RL craft สอนให้เราเป็นโจรนะครับ ทุกคน ขโมยแม้กระทั่งท็อตอะ ไปทางไหนต่ออีกอะ มีทางไหนให้ขโมยได้อีก ท็อตเป็นสิ่งจำเป็นมาก เพราะว่าท็อตแม่งครับ ไอ้ท็อตที่แบบไฟติดถาวรแม่งครับไม่ได้ เฮ้ย ยังมีอีกเหรอ ผมจำทางกลับบ้านไม่ได้แล้วนะตอนเนี้ย ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่าผมอยู่ทิศไหนของบ้านตัวเองเนี่ย โอ้ย ไปงั้นเราก็ไปยกเขาทางนู้นกันต่อ ส่วนทางกลับบ้านเราค่อยว่ากันอีกที มันปลูกชุกชูการ์เคนได้ไงวะ มันไม่มีน้ำเลยด้วยซ้ำ อุ้ยมีท็อต อุ้ยเป็นหมู่บ้านอีกหมู่บ้านนึงเหรอ โอ้ย อย่างนี้ก็โดนเลย เสร็จโจร ไหน ขอดูหน่อยสิ อุ้ยมีโบนมิลด้วย เกษตรกรมือหนึ่งนี่หว่า ถ้าแถวนี้มีหมู่บ้านอีกก็หมายความว่าเราก็มีหมู่บ้านใกล้ๆสองที่เลยนะเนี่ย มีน้ำสะอาดให้เราด้วยวะ หมดยัง หมดแล้ว เนี่ยผมอยากลองตีตัวนี้มากเลย แต่ไม่เสี่ยง ผมจำทางมาไม่ได้ เฮ้ย ไม่มีของให้ปล้น อันนี้คืออะไรอ่ะ มันก็ว่าทำไมประตูมันเปิดปิดหมา หมานี่เอง ไม่มีอะไรให้ปล้นจริงดิ อ๋อ โดดไม่พ้นเพราะมันมีอันนี้ เฮ้ย งี้เราก็ เออ เปิดจุดมาร์กใหม่ ถ้าหมู่บ้านมันเป็นหมู่บ้านใหญ่ มันจะมีจุดมา จุด จุดวาร์ปนะครับ ผม ผมไม่รู้ว่า ว่ามีจริงไหม แต่ว่าผมแค่เดา แหล่งที่มาคือเชื่อผมเถอะ ก็เหมือนบ้านอันนั้นเลย แสดงว่าข้างบนนี้ต้องมี ที เอ็น ที เว้ย ว่าละ แล้วในกล่องก็จะไม่มีเหี้ยอะไรเลย ว่าละ เอ่อ บ้านแถวนี้มีอะไรให้ปล้นอีกไหม มี เอาแท็บดาวไว้เนี่ย เอาไปทำไมไม่รู้ โอ้ โอ้ย หิวน้ำอีกแล้ว หิวน้ำอีกแล้วครับทุกคน โอ้ย เอา อืม เราไม่มีล็อกพิกนะ เราไม่ได้เอามา ไม่ ไม่ใช่ไม่ได้เอามา มันพัง ถ้าผมจำทางกลับบ้านไม่ได้ ผมก็แค่วาร์ปกลับไปตรงหมู่บ้านเก่าก็ได้นี่หว่า ใช่ งี้เราก็สะดวกแล้วดิ อยู่หมู่บ้านนี้ก่อนก็ได้นะ เดี๋ยวขอเวลาสำรวจหมู่บ้านแป๊บหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวมาเจอกันตอน อันนี้ก็ได้ สำรวจเสร็จแล้ว